บึ๊บ อุ้ย 20,000 ชาร์จรอชาร์จรอชาร์จรอโอเคเขาหลบละเรียบร้อย skill มันไกลมากเนาะก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับขอพูดคุยสักเล็กน้อยเห็นฝ่ายตรงข้ามไหมครับมีฮาคุบะมีนิกะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เรายังเจอแบบนี้อยู่และเดี๋ยวดูนะครับว่าเกมนี้ จะขนาดไหน <laughs> โอเคอันดับแรกผมขอเปลี่ยนเป็นยามาโตะก่อนนะเพราะอะไรมัน warp มัน warp ได้ครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยคือแบบโอ้โหมันลด damage ถึง 70% ครับแบบโอ้โหมันเยอะแบบไม่เกรงใจใครอะไรเงี้ยฮะ ตบตบตบ <laughs> อย่างนี้ครับตบสิครับผม หลบไหมโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาชาร์จเลย ปล่อยเลยนะครับเมื่อกี้เขาเพิ่งหลบเห็นป่ะแต่ตีก็เข้าเนื้อนะเอาละอันดับต่อมาหลายๆคนน่าจะอยากเห็นเนาะคือเล่นกับนิกะนั่นเองครับผม skill หนึ่งก่อนเลยอะโอ้โห โดด โดดแล้ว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 บึ๊บ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย นิกะเห็นนะ อายะ เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวนิกะอีกตัวนะครับตอนนี้เห็นแล้วเนาะ ปึ๊บปึ๊บมาแล้ว ขอฟาดหน่อยจ้าอ๋อตรงนี้ปล่อยเลยเนาะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนฆ่ากันไปแล้ว หวังว่าเพื่อนจะมากันนะครับ ทุบเลยบับ ชาร์จรอชาร์จรอชาร์จรอโอเคเขาหลบละเรียบร้อย skill มันไกลมากเนาะ หวังว่าจะเจอ เพื่อนเรากันธงแล้วนะฮะดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปอะไรมากก็ได้ครับ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้เหรอค่ายแต่นิกะจบนิกะเล่นไม่ออกคือจบ บึ๊บอุ้ย 20,000 ดอกเดียวดับจ้าskill มา skill มา skill มาสิ ผมรอใช้ skill 2นะ ไม่มาว่ะเอ้ามาแล้วโอ้ทะลุเว้ยทะลุทะลุโอ้โหไปลอสด้วย โอ้โหเอาเข้าไป โอเคโดนจนตาย <laughs> คือมันแพ้สถานะครับ หวังว่าการเล่นน่าจะเห็นกันชัดเจนเนาะตัวละคร S คู่ยามาโตะน่าสุ่มหรือเปล่าสุ่มคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาสรุปดังนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยได้ไลฟ์และลองกับหลายๆตัวละครไปแล้วคือชัดมากอ่ะ ตัวนี้เป็น ตัวละครที่ล้าง meta ครับมาปุ๊บฆ่าได้ทุกตัวที่อยู่ในเกมสรุปแบบนี้เลยครับฆ่าได้ทุกตัวนะอย่างตัวยามาโตะ ไฮบริดก่อนหน้านี้ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่มีในส่วนของแบบเฮ้ยยังติดเรื่องแชงนะไอตัวนี้คือไม่มีครับฆ่าเรียบ ตัวไหนก็ฆ่าครับที่เหลือเนี่ยอยู่แค่ว่าเราเล่นเป็นประมาณไหนนั่นเองเช่นสมมุติว่าเราเจอพวกร้อยอสูรหรือว่าเจอยามาโตะกันเองอ่ะโอเค งั้นก็เลือกร่างยามาโตะเล่นเลย แต่ถ้าเจอเป็นพวกไม้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เล่นในร่าง S ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวที่สามารถเพิ่ม stack ได้ดีคือร่าง S ครับ ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยมันจะเด้งทีเดียว6ฮิตเลยนะครับ6ฮิตนะครับเนี่ยสูงสุด5ฮิตแล้วก็ได้อีก1ฮิตทุกครั้งที่ S ใช้ skill หรือทั้ง2ตัวนี้ใช้อะ skill อะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะเด้งตรงนี้ครับ1ดอกคือ10ครับ1ดอกคือ10 skill 1เนี่ยมันมี1ทีเว้ย1แต่ไอ skill 2ของ S อะแม่งมี6ฮิตมันคือ7ครับรวมๆถ้าโดนเต็มดอกคือ70ทีเดียวทันทีครับพอเปลี่ยนยามาโตะนี่คือแบบ skill ไหนก็ 75% อะตีแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับและตัวละครไหนที่มีเพิ่ม def จะตีแรงขึ้นไปอีกกลุ่มร้อยอสูรก็ตีแรงขึ้นไปอีกส่วนร่าง S ก็จะไม่มีในส่วนของติดมึนงง อันเนี้ยจะไม่ติดมึนงงด้วยนะครับ คือแบบโอ้โห โกงอ่ะเรียกง่ายๆนะครับแต่ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยสามารถโดนทะลุได้เช่นเราใช้ skill 2อยู่ไม่ใหญ่เมเซอร์ฮอนะฮะ beam อ่ะเข้านะโดนนะครับแต่ไม่ตายครับ ส่วนของนิกะโดนสายฟ้าอันนี้ช็อตคือเราหยุดทันทีอย่างเมื่อกี้ผมใช้อยู่แล้วฮาและตัวฮาคุบะมาหลับอ่ะได้ครับได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็มันเสียตรงที่ทะลุส่วนที่แพ้หนักๆที่ผมดูเนี่ยคือน่าจะเป็นดอฟฟี่หลังจากที่เมื่อวานลองนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะฆ่าดอฟฟี่ไม่ได้นะครับจังหวะฆ่าก็มีเช่นเดียวกันฆ่าได้คือผมเลยบอกว่ามันเป็นตัวละครที่ฆ่าได้หมด มันไม่เหมือนตัวโซโลครับพอมาแล้วเจอแม่ใหญ่ก็ยังฆ่าลำบากใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ครับไม่ฆ่าได้หมดหมดจริงๆอ่ะหมดยกเกมนะครับคือมาเปลี่ยน meta ทุกกรณีเนาะเอาละเดี๋ยวผมจะมาคุยในส่วนของ main เมื่อกี้อธิบายละส่วนถ้าใครอยากจะดูว่าเฮ้ยมันกับตัวละครไหนไหวไม่ไหวกับอุนติกับเปลอสกับนู่นนี่นั่นคำแนะนำดูไลฟ์เมื่อวาน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างหรือดูท้ายคลิปก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าไว้ให้เนาะแนะนำให้ดูในไลฟ์ ง่ายกว่านะครับอันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของเหรียญไม่ต้องพูดเยอะนะครับเหรียญข้ามเลย เหรียญเนี่ยมันดีเว้ยแต่ประเด็นคือมันไม่มีย่น skill 2ครับผมเลยมองว่ามันไม่ดี เหรียญนะเนี่ยมันไม่มีย่น skill 2ครับแต่มันเป็นเหรียญในส่วนของมีหลบหลีกดีที่สุดในเกมถ้ามี2เหรียญขึ้นไป7บวก7 14ครับซึ่งสูงสุดให้แค่10แต่เหรียญเนี่ยให้14ไปแล้วยกเว้นว่าต้องมีอีกเหรียญนึงมาก่อนนะแต่มันยังไม่มีครับ เห็นปะพอไม่มีผมเลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีและไม่ดีด้วยโอเคไหมเหรียญตัดออกนะครับในส่วนของ sup โอเคในส่วนของ sup ด้วย เนื่องจากว่ามันเป็นสีแดงเว้ยและสีแดงเนี่ยมันตรงตัวแบบนี้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลยครับ ได้แค่ main นี่คือคำตอบที่ให้ได้ ยามาโตะกับ S ได้แค่ main เท่านั้นนะครับพอ sup เราเป็นแบบนี้ซึ่งโซโลผมเคยบอกแล้วว่าสุ่มมาเพื่อเป็น sup ของจริงนะครับไม่ได้เล่นนะครับถ้าใครมีโซโลบอกเลยครับ S ยามาโตะดีกว่า 100% ไม่มีอะไรต้องถามที่เหลือแนะนำให้ดูตอนเล่น ละกันนะในไลฟ์เอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวผมจะบอกว่าสำหรับใครอยากจะสุ่มหรือไม่สุ่มเนี่ยเอาละเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบละ อย่างแรกให้เข้าใจก่อนการันตี 3,500 เพชร และทีนี้คุณมีตัวเลือกซึ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งแยกเป็นตัวเลือกให้นะครับ 1 ตัวเลือกที่1นะผมเลือกทางนี้คือ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมสุ่มบัตรแดงไปครับ เอาให้ดูก่อนบัตรแดงทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 7,600 บาทโดยเฉลี่ยนะประมาณนี้นะ เนี่ยครับผมเอาจนหมดละ 7,600 บาทเรียกว่าการันตีแต่ประเด็นคือต้องบวกอีก500เพชรด้วยนะครับอันเนี้ยเติมไป10ใบครับเบ็ดเสร็จคือไม่เกิน 8,000 อ่ะเรียกง่ายๆบวกอีก500เพชรด้วยจบตามนี้นะคือการันตี2ใช้ 3,500 เพชรทีเดียวรวดเลย ทำไมมันเป็นตัวเลือกก่อนอ่ะผมเอาให้เข้าใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมผมถึงสุ่มวะ เอากันตรงนี้ก่อนครับเนื่องจากบันไดแม่งมาแบบผิดแผนมากเพราะ ดูตู้โมโมะก่อนเอาให้เข้าใจก่อนนะ22วันครับและตู้ S ยามาโตะก็อยู่22วันหมายความว่าจบพร้อมบัตรดำเป๊ะๆเลยครับเป๊ะเลยและตู้ดำบัตรหน้ามันจะเป็น EX ทีนี้พอมีคนถามเอ้าทำไมแอดถึงไม่ใช้เพชรเลยผมก็จะบอกว่า ถ้าใช้เพชรหมายความว่าตัวละคร2ตัวหน้าคุณจะไม่ได้หรืออันเนี้ยผมกลัวงงนะพยายามจะให้อธิบายช้าๆนะครับ ไอตัวนี้ที่ผมยอมเติมแบบห้ามใช้เพชรเลยถ้าใครจะเอาตัวนี้ผมแนะนำห้ามใช้เพชรเลย ชัดใช่ไหม ห้ามใช้เลยนะครับเพราะเพชรเราจะต้องเก็บไปเปิดของ2ตัวหน้า ชัดเจนไหมครับอ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ คิดรอคุณเห็นไหมครับว่ามันไม่มีการันตีโอเคไหมสมมุติถ้า S กับยามาโตะมารอบหน้ามันจะเหมือนกับคิดรอครับอาจจะเป็นแบบเดียวกันเลยครับถ้าคุณอยากได้ 3,500 เพชร 3,200 เพชรเท่านั้นเอา SP ตรงนี้เท่านั้นนะครับไม่มีทางเลือกนะและไม่ใช่ว่าหมายความว่าคุณจะเติม 8,000 แล้วจะได้เหมือนรอบนี้นะครับโอกาสน้อยมากครับเพราะผมเห็นตัวละครใหม่มาเป็นแบบนี้ทั้งหมดไม่มีการันตีนะครับ งงปะบัตรแดงแต่ไม่มีการันตีอ่ะโอเคปะ ถ้าไอตอนแรกผมไม่เติมแล้วผมมาเติมรอบนี้ผมบอกเลยนะจุก 8,000 นั่นก็ไม่มีการันตีนะและบัตรแดงส่วนใหญ่ไม่ออกด้วย อันดับต่อมาผมจะบอกว่า เหตุผลเป็นดังนี้ช้าๆนะฟังให้ช้าๆนะตัวเนี้ย 8,000 การันตีผมบอกแล้ว ส่วนไอ้2ตัวหน้าสมมุติถ้าคุณใช้เพชรจะเป็นแบบนี้สมมุติว่าวันนี้คุณเกลือเลยคุณมี 3,500 เพชรเนาะ ใช้จนศูนย์เลยครับศูนย์เลยผมเอาว่าศูนย์ ตัวละครหน้ามาหมายความว่าคุณจะต้องสุ่มผมยกตัวอย่างนะว่าสมมุติว่าโมโมเนี่ยเป็นหนวดดำแล้วกันสมมุตินะเป็นหนวดดำนะและไอคิดรอเนี่ยมันเป็นแชง ทีนี้คุณจะต้องเอาเพชรไปสุ่มแชงเว้ยประเด็นคือ เพชรพอไหมล่ะ เพราะเหลือศูนย์ไปแล้วไงใช่ไหมทั้งเดือนได้แค่1,000 เดียวหมายความว่าคุณจะต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งสักตู้ก็คือเอาแชงหรือหนวดดำคุณมีแค่2ทางเลือก แล้วทีนี้สิ่งที่คุณทำได้ต่อมันมีการันตีนะ อาจจะแชงการันตีอยู่ที่สัก6ใบบัตรแดง ก็จะเหลือ5ใบเพราะคุณสุ่มไปแล้ว 1,000 ใช่ไหม5ใบก็ใบละเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ คือทำไมต้องอธิบายตรงนี้เพราะเพื่อนๆจะได้เข้าใจถึงจำนวนราคานะครับ อันเนี้ย1ใบอยู่ที่ 1,600 ครับแต่ในส่วนของอันเนี้ยอยู่ที่850 บาท ผมเลยบอกไงว่ามันถูกกว่าปกตินะครับไอเนี้ย 1,600 นะและเมื่อกี้ผมบอกว่าโดน5ใบอ่ะก็คูณไป 1,600 คูณ5ก็ 8,000 ใช่ไหมวงเล็บอันนี้แค่ตัวเดียวนะ วงเล็บแค่ตัวเดียวนะครับและถ้าคุณจะเอาอีกตัวคุณก็ต้องเติมบัตรแดงเอ้ยใช่ครับบัตรแดงในส่วนของตู้บัตรดำไอ้ตรงเนี้ยของหนวดดำอีกทีหนึ่งด้วยอ่ะหมายความว่าคุณจะต้องเติม7ใบ1ตู้5ใบ1ตู้ คุณลองไปคำนวณดูอ่ะ 1,600 12ใบอ่ะเป็นเงินเท่าไหร่ คำนวณเอง 20,000 จบแค่นั้นอ่ะไม่ต้องพูดเยอะทีเนี้ยมันเลยเป็นตัวเลือกไงครับว่าผมเอาตัวเลือกแรกดีกว่าคือเอ้ยเอาวะกูไม่ใช้เพชรเลยเอาเพชรตรงเนี้ยไปสุ่มของหนวดดำกับแชงเลยทีเดียวเพราะมันจะได้2เด้งไงครับโอเคป่ะเพราะว่า S ตรงเนี้ยกับยามาโตะมันไม่ได้2เด้งไปแล้วนะครับเอาให้เข้าใจกันตรงนี้นะอ่ะหวังว่าตรงนี้น่าจะเก็ตเนาะส่วนบางคนแบบแล้วถ้าไม่สุ่ม S กับยามาโตะเลยล่ะไปเอา2ตัวหลังเลยได้ไหมคำตอบคือได้ คำตอบคือได้นะครับดังนั้นคุณตัดสินใจเอาว่าเอ้ยคุณจะใช้เพชรเพื่อเอาตัวเดียวหรือใช้เพชรที่มีเพื่อเอา2ตัวทีเดียว คุณมี2ตัวเลือกอ่ะโอเคไหมคุณมีเท่านี้ส่วนผมเลือกตัวเนี้ย กูเลือกตัวนี้แหละแล้วก็อ่ะยอมเติมซะตัวเดียวมันจะได้จบแต่ที่เหลือเบ็ดเสร็จจะเป็นยังไงต่อถ้าคุณไม่สุ่มเนาะผมจะเอาอีกภาพหนึ่งให้ดู ภาพแรกเมื่อกี้บอกแล้วนะครับโดดดำแช้งโดนไป 20,000 ได้แค่2ตัวนะครับแต่สูตรที่ผมทำเนี่ยเสียเงิน10,000 เดียวยังไงไอเนี่ย 7,600 ผมบอกแล้วนะครับ เพชรเราจะไม่ใช้เลยเว้ยและไอตัวหน้าที่ผมมองว่าอาจจะใช้เอารูปนี้ให้ดูอยู่ที่ประมาณ 3,800 อันนี้คือเรทนิกะนะครับ โดยเพชรที่เราจะได้เนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ตู้ออกจะได้ทั้งหมดบวกไปอีก 2,000 ผมคำนวณจากเพชรของผมนะถ้าใครเริ่มเท่าผมคือมี 1,600 ใครเริ่มเท่าผมมี 1,600 เพชรนะคุณจะได้ถึงตรงนี้ถึงประมาณ 3,500 ทันที หมายความว่ามันจะการันตีแน่นอน1ตัวเช่นคุณอาจจะไปการันตีในส่วนของแชงก็ได้ และตู้บัตรดำเหลือเท่าไหร่คุณค่อยเติมบัตรแดงอีก1ใบแต่บัตรแดงเนี่ยกี่ใบเนี่ยผมไม่รู้เพราะต้องดูเรทว่ามันจะ 3,800 เหมือนนิกะหรือเปล่าหรือ 4,500 ถ้า 4,500 ก็โดน2ใบ งงไหมถ้า 4,500 โดน2ใบส่วน1ใบก็ใบละ 1,600 บาท เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมแต่ถ้ามันการันตีอยู่ 4,000 ก็หมายความว่าคุณจะโดนแค่ใบเดียว ก็คือไม่เกิน 10,000 อ่ะเป็ดเสร็จเลยเห็นป่ะผมเลยบอกนะว่าสูตรนี้มันมีนะใช้เงิน 10,000 แต่ได้ EX ทีเดียว3ตัววงเล็บที่เหลือว่าคุณจะต้องไปดู ID ของตนเองด้วยนะครับว่าเติมคุ้มหรือเปล่าเช่นอย่าง ID ผมเนี่ยอ่ะก็เห็นตามนี้ครบทุกตัวแล้วอ่ะอันนี้คือ18ตัวแล้วนะครบแล้วนะครับคุณลองไปคำนวณดูว่าเอ้ย ID ของเราอ่ะเติมคุ้มหรือเปล่าที่เหลือไปคำนวณด้วยนะครับผมไม่เช่นแบบคุณมีสักอ่ะ4ตัวบนนี้ แล้วคุณจะมาเติม 10,000 เพื่อเอาอีก3 EX ผมบอกว่าไม่คุ้มนะแต่ถ้าเอาให้คุ้มหน่อยเช่นแบบ10 EX ขึ้นไปอ่ะ12 EX ขึ้นไปอะไรเงี้ยแล้วคุณจะเติม 10,000 เพื่อเอาอีก3ตัวเฮ้ยอันนี้โอเค เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยนะครับอ่ะก็ถือว่าผมบอกและคำนวณทุกอย่างให้แล้วนะคุณมี2ทางเลือกย้ำอีกทีตัวเลือกที่1ยอมเติม S ยามาโตะแบบผม เพื่อเอาเพชรทั้งหมดไปสุ่มในตัวหน้า ชัดไหมเสียเงิน 10,000 2ไม่เปิด S ยามาโตะไอ้ 8,000 ตรงเนี้ยคุณจะไม่เสียเลยเว้ย และคุณก็จะมีเพชรทั้งหมดไปเปิด หนวดดำกับแชง อันนี้ผมแค่สมมุตินะว่าถ้ามันมานะ ก็คุณก็จะได้แล้วพร้อมกับอาจจะบัตรแดงสักใบหรือ2ใบก็ไม่เกิน 3,000 บาทได้ EX 2 ตัว ชัดนะเอาใหม่นะสูตร1 10,000 ได้3ตัวสูตร2เสียเงินไม่เกิน 3,000 บาทได้2ตัว และสูตรที่3ใช้เพชรทั้งหมดเปิดอันเนี้ยให้หมดเลย หมดเลยนะเอาแบบว่าสมมุติว่าได้ด้วยแต่เพชรคุณเหลือ0แล้วทีเนี้ยคุณจะไปเปิดอีก2ตัวหน้า แค่นั้นเลยแต่เงินใช้อยู่ 20,000 อันนี้ผมพูดเวลาเกลือเท่านั้นนะผมจะไม่แบบ50เพชรออกอันนั้นนะดวงดีผมไม่อยากพูดนะเวลาคลิกเกลือไปเลย นะครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะชัดเจนเนาะ ที่เหลือไปคำนวณเองคุณมี3ตัวเลือกไปเลือกเอาส่วนใครบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมมีเพชร0หรือเพชร 1,000 ก็ง่ายๆเลยครับมีเพชร0หรอก็เติมบัตรแดงไป3ใบ1ใบจะเท่ากับ500เพชรง่ายๆแค่นั้นเลยครับมีเพชร500ล่ะ ก็ กี่ใบนะก็บวกเพิ่มอีกใบหนึ่งอ่ะ งงว่าเอ้ยก็ลดบัตรแดงไปใบหนึ่งถ้ามี 1,000 ล่ะก็ลดอีก1ใบ 1,500 ก็ลดอีกใบหนึ่งเท่านี้เลยเพชรพอไม่พอที่เหลือก็ดูใน ID เนาะว่าเติมครบคุ้มหรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะ